อันนี้เกียร์หนึ่งเด้อทุกคน นี่มาเบิ่งล้อ เกียร์หนึ่งนะ ล้อพี่ เกียร์หนึ่งเด้อนี่ เกียร์สองมานี่เกียร์สองเด้อบัดนี้เด้อ เกียร์สามไปเลย อ่า กราบสบายดีทุกคนมื้อนี้มาเจอกับช่อง ALUN MT เนาะอ่ามื้อนี้มาเปิดคลิปค่ำในจักหน่อยเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ประมาณ แปดโมงนะจ๊ะประมาณสองทุ่มบ่อยู่ไทยเนาะเออ อ่ามื้อนี้เนาะเฮาก็สิมารีวิวรถ เต็มระบบเนาะก็สิบ่เต็มระบบปานใดมาบอกคร่าวๆและมื้อต่อไปเฮาจังสิ ให้ทุกคนเบิ่งแบบ ให้ทุกคนเบิ่งแบบเต็มระบบเนาะทุกคนเนาะเออ นี่ก็คือ รถ Zoomer X ดัดแปลงไฟฟ้านะทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะหรือว่าเป็น Zoomer X อี วี เนาะเออ คันนี้มันเป็นคันที่เราเฮ็ดเอง เฮ็ดเองคนเดียวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะวิไผมาวนมาวาย หรือว่าวิไผมา ช่วยเนาะเฮาเฮ็ดคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีหลีตัวนี้คอนเฟิร์มเออ อ่ะ สำหรับสเปคคร่าวๆเนาะหรือว่าเรื่องราว ของคันนี้เนาะ ก็คือคันนี้ฮะเป็นรถ อะไร คันที่ว่าก็เป็นรถ ออโต้คันแรกของเฮือนเนาะคันแรกเลยตั้งแต่ปี ซื้อมาปีสองพัน สิบห้าบ่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหกนี่แหละตอนเราซื้อมาเนาะตัวนี้เป็น Zoomer X ปีสองพันสิบสามเนาะปีแรกๆเลยสีขาว เป็นรถคันแรกนะเป็นรถออโต้คันแรกในเฮือนเนาะ ประมาณปีสองพันสิบห้า สิบหกนี่แหละ เออเฮาก็ใส่คันนี้แหละ ไปเฮียนนั่นนี่ ใส่คันนี้แล้วก็ใส่อ่าซอปเปอร์เฮาเนาะสลับกันไปเนาะมื้อใดอยากชิวๆกับคันนี้ มื้อใดอยากแบบว่า กวนๆเนาะส่งวัยรุ่นตอนนั้นก็ซอปเปอร์เออขี่ไปโรงเรียนบุบบับบุบบับแล้ว ตอนแรกเริ่มได้มาเนี่ยก็ ยังบ่ทันแต่งหยังเนาะให้น้องขี่นำเด้ บัดนี้เริ่ม เริ่มญาติกันเนาะทุกคนเนาะเริ่มญาติกันแล้วก็ พอก็เลยได้ซื้ออีกคันนึงเนาะก็คือคันเหลืองเนาะจอดอยู่พุ่น เอาบ่ได้แพนไปเบิ่งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตั้งกล้องไว้ อีกคันเหลืองโตทุกคนเห็นนั่นแหละตัวพอเอาเฮ็ดนั่นแหละ แต่พอเพิ่นซื้อตัวคันเหลืองมา แล้วบัดนี้ ก็มันเป็น Zoomer X อะสองคันบัดนี้ แล้วบัดนี้คันนี้มันเพิ่นปล่อยให้เฮา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็สิบ่ร้อยปานใดแต่เฮาก็ขี้ดื้อเนาะเฮาก็เลยเอาไปดัดแปลงไปแต่งตอนน่ะ ไปแต่งเป็นอัน Zoomer X อาร์มยืด ทุกคนเคยเห็นบ่ Zoomer X อาร์มยืดยาวๆไปใส่ตีนใหญ่ตอนนั้นเราเคยเฮ็ดเนาะ เฮาเฮ็ดเองแล้วตอนนั้นจอเล็กครั้งแรกเลยอยากได้แฮงให้พ่อเฮ็ดให้ก็เราก็บ่สนับสนุนเนาะบ่อยากให้เฮ็ด บ่อยากให้ดัดแปลงเฮาก็เลยแบบตะคุตะง่ายเลยเฮ็ดเองตาจนแดงพุ่นละ เออนั่นเป็นครั้งแรกเนาะที่เฮาต่ออาร์มเนาะ แล้วบัดนี้ใส่ไปใส่ไปมันก็เริ่มมีปัญหาหลายเนาะเพราะรถนี่มันเป็นรถบ่มีหนังสือเนาะเขาจะบอกกันเนาะรถที่บ่ได้ผ่านการเสียภาษีแต่เฮาซื้อตอนน่ะ สามหมื่น บาทเด้อทุกคนเฮาซื้อต่อจากจีน่าเนาะจากพี่น้อง สามหมื่น บาทตอนนั้นโอ้ สามหมื่น บาทก็ถือว่าสูงเติบได้สีขาวไปนี่แหละแล้วบัดนี้เฮาเอามาแต่งเนาะทุกคนเนาะวินเอามาแต่งลิ้นท่อดอกท่อดังและท่อมี สามสี่ ชุดพอได้ท่อก็เฮ็ดเองแน่ซื้อมาใส่เองแน่เนาะแต่ว่าส่วนหลายมักใส่ท่อตัวเองมันภูมิใจได้มันคักเสียงมันม่วนนะแล้วบัดนี้ใส่ไปใส่ไปแล้วก็ตำรวจก็ <laughs> เจ้าแล้วก็อ้ายตำรวจนั่นยึดตลอดเนาะแต่ว่าในในเมืองเฮาในบ้านเฮาเนี่ยบ่ได้บ่ได้กักบ่ได้ยึดเคยยึดเทื่อเดียวเนาะตอนเซ็งอริต้าขี่ไปแล้วตำรวจเพิ่นได้ขอยืมไปไว้ในโรงพักเพิ่นจัก สองสาม อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งนี่แหละตอนนั้นเฮากับพิษกับน้องจนบ่ได้บอกกับน้องเลยเนาะประมาณสามเดือนบอกกับอริต้าเลยแม้แต่คำเดียวเครียดแฮงเฮาไปเซ็งแหละเพิ่นขี่ไปซื้อตำประมาณนี้แหละแล้วตำรวจเพิ่นได้กักเอาเนาะเออก็ประมาณนั้นแหละเนาะเดี๋ยววันนี้มาเข้าเรื่องเนาะเป็นหยังเขาจึงเฮ็ดเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือทุกคนฮู้อะไรเนาะรถในเฮือนนี่หลายคันแฮงบ่ฮู้จักสิขี่คันใดแล้วบัดนี้รถไฟฟ้าก็กำลังมาแฮงช่วงนี้พอเริ่มเห็นรถไฟฟ้าตัวที่ทุกคนเคยเห็นนั่นแหละรถไฟฟ้าตัวนั้นแหละก็เฮ็ดมา สาม สี่ ห้า คันผู้ใดและแต่ละคนก็บ่ได้ขี่รถน้ำมันเนาะเขาจะบอกกันเนาะรถแบบพวกนี้นะน้ำมันมันก็แพงแน่เนาะว่าสิไปไสก็โอ้ยน้ำมันเบิดเอาเงินซื้อน้ำมันแน่นั่นนี่เนาะมันก็เลยยากซ้อแล้วก็รถซูโม่เอ็กนี่โรคประจำโตก็คือน้ำเข้าถังน้ำมันเนาะจอดไว้ตากลมตากหมอกตากฝนฝนผ่าเนี่ยเข้าถัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆแล้วว่าสิขี่บัดนี้หันเปิดกระแจบ่ได้หันต้องได้เปิดย่ำประมาณ สี่ห้า เทื่อเนาะเพื่อให้มันไหลน้ำมันหันออกทางหัวฉีดเนาะไหลสะเก็ดน้ำอย่างนั้นนี่ฮะแหละติดเพื่อสิได้ยันหม้อไฟเบิดโอ้ซ้อยากแห้งเลยว่ะแล้วบัดนี้พอก็เฮ็ดคันเหลืองเนาะเป็นโปรโตไทป์เป็นรุ่นโปรโตไทป์ก็สิว่าเฮ็ดคันเหลืองก่อนเฮาก็เบิ่งรูปแบบก่อนว่าเออเพิ่นเฮ็ดจังได๋เราเฮ็ดโหมดได้เนาะออกมาเป็นสภาพนั่นเนาะทุกคนที่ทุกคนเคยเห็นนั่นแหละเป็นแบบหลอนๆเนาะตามสไตล์ป๋าเนาะก็งามไปอีกแบบเนาะเพราะมันออกซิ่งๆดีมันโล่งๆเนาะแล้วก็แถมมันระบายอากาศได้ดีเนาะทุกคนเนาะแล้วบัดนี้เฮาก็เลยมีความคิดโอ้ยังเหลือคันหนึ่ง เก็บไว้กับ เก็บไว้ซื่อๆเนาะตะกี้เฮาจะเฮ็ดเพิ่นเพิ่นว่าสิเฮ็ดแบบคือกันแต่เฮาเสียดายเฮาก็เลยกักไว้ บ่เฮ็ดว่ะปะไว้นี่แหละว่ะยังสิมีคนขี่อยู่ตั้งแต่มื้อนั้นเนาะจนฮอดมื้อนี้ก็ยังมีไผขี่เฮาจนเอามาเฮ็ด เป็นไฟฟ้าเนาะ อ่าทุกคน ก่อนที่เฮาจะมาเฮ็ดเป็นไฟฟ้านี่ก็คือ คือทุกคนรู้แหละมันติดยากมันใช้ยากเนาะ กับรถไฟฟ้าช่วงนี้กำลังมาแฮงเนาะเฮาก็ได้คลุกคลีกับรถไฟฟ้าเนาะ ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มแรกๆจนไปคันใหญ่ๆเนาะโอ้รู้สึกว่าม่วนเว้ย ระบบมันก็บ่ได้ซับซ้อนอิหยังหลายเนาะ ก็เลยแบบโอ้มัก แล้วก็มันบ่เปื้อนเวลาแปลงเนาะ แล้วก็เงียบ แฮงได้ใจแล้วก็เท่พร้อมเนาะ เท่ได้โดยที่บ่ต้องเสียงดังเนาะเออวัยรุ่น ดูไว้ ไว้ได้โดยที่บ่ต้องดังนะทุกคนเออประมาณนั้น สเปคคร่าวๆเนาะคันนี้เนาะเออ คือเฮาเฮ็ดเนาะมีหนึ่งนี่ เป็นล้อ คิว เอส เนาะ Eco สามพัน วัตต์ จากห้านวัยรุ่น อี วี เนาะขอบใจเพิ่นหลายเนาะที่ได้อ่าฝากสติกเกอร์งามๆมาให้เนาะนี่ สติกเกอร์ จี ที อาร์ งามๆ โอ้คันซื้อก็ประมาณเก้าสิบปลายพันพอได้ เราก็ได้เอามาติดรถเนาะแล้วก็ได้สั่งซื้อเครื่องนำเพิ่นก็คือ มีเอ่อกล้องเนาะทุกคนเนาะกล้องอยู่ใต้เบาะนี่ เป็นกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะเออราคาเขาจะบ่บอกเลยทุกคนเนาะไปหาเซิร์ชเอาเอง เพราะว่าราคากล่องเดี๋ยวนี้มันแบบขึ้นขึ้นลงลงเนาะหากส่วนแล้วบ่ลงดอกมีแต่ขึ้นอย่างเดียว ตะกี้เขาเคยซื้อกันบ่ได้แพงปานใดนะละลัก ลักกัน เท่าไหร่วะ สามสี่พัน กว่าบาทนี่แหละเดี๋ยวนี้มันเริ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวนี้เครื่องแฮงเบิด แล้วก็มันเริ่มเช็ดกล่องใหม่ออกมาเนาะแต่บ่แฮงคือกล่องตัวนี้เนาะ สาได้ยินมานะ แล้วบ่ฮู้ว่ามันเสถียรหรือบ่ก็เลยแบบว่าเออโชคดีแล้วที่เราซื้อไว้ ก็ถือว่าเป็นของสะสมไปเลยเนาะเพราะมันหายากเนาะหามือสองก็ยากยากแน่ เออ อยู่ฝั่งลาวก็คนลิ้นน้อยเนาะทุกคนเนาะ เท่าที่ฮู้นี่รถดัดแปลงไปนี่เฮาจักว่าเฮาแรกๆรถได้ที่เฮ็ดนี่เบิดในสะหวันนะเขตนี่เฮาแรกๆเลยแหละ ที่เฮ็ดเป็นแบบสภาพเดิมประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ส่วนหลายคนอื่นเฮ็ดก็มีแต่แบบว่า เอาแบตมาปรุงนอกบ่หรือว่า เฮ็ดแบบจักนะเฮาบ่เคยเห็นนะคันเห็นก็ ฝากรูปมาเบิ่งแหน่เออแชร์มาให้เบิ่งแหน่ก็ได้ อยู่ลาวเนาะอยู่สะหวันนะเขตเฮา อ่ะเริ่มสเปคเนาะล้อ คิว เอส สามพัน อ่า Eco กล่องกล่องอยู่นี่เนาะกล่องอ่า อี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ธรรมดานะบ่แม่น เอส พี เนาะมีแผนอยากใช้ เอส พี อยู่แต่ว่าแบตบ่ถึงเนาะ แล้วก็ก้อนแบตเนาะทุกคนเนาะก้อนแบตเอาไว้อยู่นี่สองก้อนแล้วก็อยู่ข้างนี้เนาะแนมเห็นบ่ อยู่นี่ก็อีกหกก้อนเอ่ออีกสี่ก้อนเนาะเป็นหกก้อน เจ็ดสิบสองโวลต์ ยี่สิบแอมป์เนาะทุกคนเนาะยี่สิบแอมป์ ยี่สิบจุดสามนี่แหละยี่สิบมาแล้ว ยี่สิบแอมป์มาแล้ว เป็นแบตตะกั่วกรดนะ เจ็ดสิบสองโวลต์เนาะก้อนละสิบสองโวลต์เอามาอนุกรมกันเป็น เจ็ดสิบสองโวลต์เนาะเออถ้าใครอยากเฮ็ดก็เบิ่งเอาเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้แต่ว่าราคงราคาเฮานี่เฮาบ่ได้บอกเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าให้ทุกคนไปหาเอาเองเด้อ เฮาก็ขอโทษขออภัยเนาะเฮาบ่ฮู้ราคาแต่ละบ่อนมันเท่าใดเนาะแต่บอกคร่าวๆก็ประมาณ อืมสองล้านนิดๆประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ มอเตอร์นะก็ไป search หาเอาเองเพราะแต่ละรุ่นก็บ่คือกันเนาะ สามพัน คือเก่า แล้วบัดนี้ก็โช้ค โช้คก็ได้ซื้อใหม่แล้วมันเป็นโช้คของเว็บ เป็นรถโช้คของเว็บ S เนาะเว็บร้อย เป็นนั่นโช้คเวียด เฮาก็ได้เอามาซื้อมาใหม่ๆเลยได้เอามาแล้วก็ เฮ็ดสีเนาะเอาแกะสปริงออกแล้วเฮ็ดสีแดงพอให้ได้สีแดงแล้วก็ติดสติกเกอร์โอลินใส่ สติกเกอร์โอลินก็ไปแกะเอาในรถวิบากมาติดใส่นี่ต่ออีกเพราะว่าเฮาขี้คร้านสั่งเนาะมันด้นสติกเกอร์นี่อยู่ลาวเฮามันหาเครื่องยากเนาะทุกคนเนาะต้องได้สั่ง Lazada ผัดเป็นทิศปุ๊เฮาผัดอดใจบ่ได้เด้ แล้วก็มีเนาะแล้วก็มีอาร์มสวิงอาร์มเนาะเฮาได้สร้างขึ้นมาใหม่เนาะ โดยพื้นฐานของอัน สวิงอาร์มของเทน่าแล้วเฮาก็ได้เอามาต่อเนาะเห็นบ่ ต่อพูน ต่อเป็นซาวไปเส้นพอเนาะแล้วก็เฮ็ดขาตักแตนใส่เพื่อจับโช้ค แล้วก็เฮ็ดให้โช้คมันเนิ่งเนาะทรงมันจะแบบ เนิ่งๆยาวๆหั่นนะเออแล้วก็นุ่มๆแล้วเฮาก็ได้เฮ็ดเจาะรูสามระดับเข้าไปพร้อม เออประมาณนั้นเฮ็ดเองได้ตัวนี้ก็ได้ออกแบบเอง เออ แล้วก็ ต่อไปเนาะก็คือเบรกปั๊มเบรกหลังนี่ ปั๊มเบรกหลังก็ เป็นปั๊มของน่าจะเว็บไอ น่าจะเป็นปั๊มหน้าเว็บไอเนาะทุกคนเนาะเป็นปั๊มจีนปั๊มแต่งจีนนี่แหละ เราเห็นในห้างตามบ้านเขาก็ซื้อมาใส่เนาะมาจับใส่แล้วก็เฮ็ดตัดขา ขายึดเฮาก็ตัดเองเลยทุกคนเอาอกซีตัดแล้วก็เผา อันน่ะขดงอมันเนาะแล้วก็จอดใส่บุตของอันมอเตอร์เลย เนาะเป็นงานแรกที่ใส่ อกซี จอดเอออกซีตัด แล้วก็มีขา อ่าคือเอิ้นว่าขา ขาค้ำเบรกเนาะ ขายึดเบรกอย่างนี้แหละมันเป็นของเขาหลดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะรีเสิร์ชให้เบิ่ง มันเป็นของเขาหลด แล้วเอามาเจ๊ใส่พอเขามี สองสาม อันเด้ เอามาใส่มันก็งามดีเนาะรู้สึกลงโตได้เห็นป่ะ เออแล้วก็มีสายเบรกสายเบรกก็เป็นสายจีนทั่วไปหั่นแหละเนาะเฮาก็ได้ซื้อ สองเส้นเนาะซื้อสายธรรมดาเส้นหนึ่งกับสายแต่งเส้นหนึ่งเนาะ รวมทั้งหมดก็ประมาณสองเมตร สองเมตรสิบเพราะนั้นยังเกือบบ่ถึงนะ ไล่ตั้งแต่ปี เฮาได้เปลี่ยนเป็นปั๊มเบรกเป็นดิสเดเบื้องซ้าย ไล่มาผ่ากลางจักรรถเออผ่ากลางโค้งรถมาแล้วก็ไปอยู่พุ่น ยาวเนาะยาวแฮงเกือบบ่ถึง แล้วบัดนี้ก็มีดิส ดิสเบรกกับของอ่า เว็บไอคือกันเนาะเป็นดิสของ Nismo แม่นบ่บ่แม่น เป็นดิสของ Nissin เนาะเออเป็นดิสของ Nissin เป็นของเว็บไอเนาะเฮาก็ได้มาเจาะ เจาะอันเป็นสามหูได้มอเตอร์มาเจาะแล้วก็มา ซุบใส่เนาะก็คือว่างามลงโตเป็นจานอ่า สองร้อยยี่สิบมิลเนาะเออ หูกว้าง ประมาณนั้น รีวิวก็ประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะเฮาก็ได้ตัดก้น บ่แม่นตัดก้นดอกตัดบ่อนจับป้ายมันออก เพื่อแบบว่าของตีนเขายืดออกเด้เฮาก็เลยได้ตัดออกแต่ว่าเฮาสิใส่ป้ายอยู่ ป้ายก็สิเป็นป้ายไฟฟ้าเนาะป้ายรถไฟฟ้าอย่างประมาณนี้นะเพราะว่าเห็นเขาขายตาม เฟซหลายคือว่าเท่ดี เออ แล้วก็มีอ่าสติกเกอร์คาร์บอนเฮามาติดใส่เนาะหาก็ติดแล้วนี่แหละ แล้วก็มีสติกเกอร์ อี วี นี่ก็ตัดใส่เองนี่ Zoom X อี วี ตัดใส่เองตะแกรงนี่ก็มาแต่มันเนาะทุกคนเนาะสติกเกอร์ จี ซี อาร์ จาก อ่าวัยรุ่น อี วี เวียงจันทน์เนาะเออ เพิ่นก็ได้ บอกวิธีจูนเฮาหลายอยู่ได้เฮาก็ขอขอบใจเนาะทางห้างเนาะเออเฮาก็ได้สั่งนำเพิ่นก็ยังสิสั่งอีก เพราะว่าสิเฮ็ดรถแม่แป้งเด้ สิเฮ็ดรถแม่แป้งอีกคันนึงเนาะเพิ่นก็ว่าเออคันเฮ็ดแบบนี้แหละแม่ก็อยากได้อยู่เพิ่นว่าได้เออก็ประมาณนั้นเนาะทุกคน อ่ะขยับเขยื้อนมาทางนี้ก็เป็นแบบ ขยับมาทางนี้ก็คือ ล้อแม็กเนาะล้อแม็กกับแม็กเดิมเฮาขูดแล้วก็เอาสติกเกอร์มาติดเป็นนั่นก็คือ รถฮัมเมอร์ลายแม็กรถฮัมเมอร์แล้วก็ได้มี สติกเกอร์ Apple เนาะ สติกเกอร์ Apple ติดอยู่นี่แล้วก็ติดสติกเกอร์เพื่อให้มันโฉบเฉี่ยวในจังหน่อยนึงในตารถนี่แล้วก็ใส่ตา แอล อี ดี เข้าไปเนาะแจ้ง แจ้งหวะแล้วนี่เด้อ ตาต่ำ สูง มี แล้วก็มีไฟท้ายเนาะ นี่ไฟท้ายอยู่นี่เนาะ แล้วก็บีบเบรก อ๋อเห็นบ่เห็นบ่ โคตรเท่เลยต่อสายไฟนี่บ่แม่นธรรมดาได้เผยใส่สมอง คิดได้ เขาได้ต่อใหม่เบิดเนาะระบบไฟเดิมเขาก็เก็บไว้เนาะเพราะว่าเขาสิขายไปพร้อมกับจักรมันเพื่อไปซื้อแบตลิเธียม เพราะว่าความไวมันตอนนี้ก็เฮ็ดได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนิดๆขนาดแบตตะกั่วกรดด้วยนี่แต่มันบ่ทนเนาะเบิดไวมันยี่สิบแอมป์นึงเขาก็เลยได้แบตลิเธียมหรือว่าแบตกราฟิน สามสิบแปดแอมป์หรือสี่สิบแอมป์เนาะ มันจึงสิพอเพียงกับการใช้งานเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนขี่รถ อยากไวแน่ กับบางครั้งบางคราวซื้อดอกขี่รถไวก็เหมือนที่ขี่ไวตลอด แบบอยากอยากเฮ็ดโชว์ซื่อๆนะว่ามันแล่นได้เท่านั้นเท่านี้ซื่อเออ แต่ว่าเราก็บ่ได้อัดตลอดดอก ประมาณนั้น ชุดหน้านี่เดิมๆเบิดเนาะทุกคนเนาะ อยากว่าเดิมเบิดนะบ่เดิมแต่สวิงอาร์มแล้วก็ เปลี่ยนเป็นมอเตอร์เนาะ ก็บ่มีหยังหลายประมาณนั้นแหละแล้วก็มีอันวัดโวลต์ มีวัดโวลต์อยู่ในนี้ เราจะ research ให้ทุกคนเบิ่งเนาะเราได้ฟังวัดโวลต์เข้าไปเนาะ เปิดปึ๊บ แล้วมันก็ สิมีไฟเข็มไม้ก็ยังใส่ได้เหมือนเดิมแล้วก็มีโวลต์บอก เนาะเราต่อใส่กับตาท้ายเลยแล้วก็มีเกียร์สามเกียร์เหมือนเดิม อ่าแล้วก็ มือเบรกมือมือมือเบรกหน้าหลัง แต่งเนาะความจริงมือเบรกเบื้องหน้าเป็นเบี้ยงเป็นมือเบรกเป็นมือเบรกสาย เราก็ได้เอา ขาขาเบรกหน้ามาปีนแล้วก็ใส่กับตัวนั้นเนาะแล้วกลายเป็นเบรกหลังเนาะ ใส่สมองหน่อยหนึง ก็ถือว่าลงโตแหละตอนนี้ ยังบ่ลงโตแต่ว่าก้นมันจะเบิดๆเนาะ เพราะว่าหน้ามันกดลง นี่ เราจะเอาขึ้นให้เบิ่งเด้ เด้ เราจะได้ต่อแกนชกเนาะทุกคนเนาะต่อแกนชกประมาณ ประมาณห้าหกเส้นพอละ เราสิต่อแกนชกหนาประมาณห้าหกเส้นเนาะเพื่อให้หนามันยกขึ้นให้มัน balance กัน หากเวลานั่งมันก็ ต่ำพอดีเลยเบิ่งสินั่งให้ทุกคนเบิ่งเด้อ มันก็สิประมาณนี้เนาะ เด้ทรงหนังมันก็ เห็นบ่ เปิดหน้าเปิดหลัง มีเบรก เห็นบ่ ทรงมันก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เท่บ่ ระบบกระแจเนาะทุกคนเนาะระบบกระแจเฮาบ่ได้ใช้เนาะเฮาบ่เข้าใจมันเป็นอะไร มันเปิด on แล้วมันบ่บ่อันนั้นเฮาบ่เข้าใจแต่ว่าเฮาใส่ สวิตช์อยู่ขาตั้งเนาะทุกคนเนาะ เอาขาตั้งขึ้นมันไปเลย แล้วก็มีเบรกเกอร์สเปคก็ประมาณนี้เนาะทุกคน สายเออลืมบอกสายไฟสายไฟเราก็ใส่เป็นสายไฟเบอร์เจ็ดสายไฟ เอ ดับเบิลยู จี เอ่อ เป็นสายซิลิโคนเนาะสนวนเป็นซิลิโคนเนาะเบอร์เจ็ดเนาะสายใหญ่เติบได้ เส้นใหญ่กว่า เส้นใหญ่กว่า ไม่ถูก ใหญ่กว่าบิ๊กน้อยหนึ่ง ใหญ่กว่าปากกานะปากกาเขียนนะน้อยหนึ่ง ใหญ่เติบอยู่เบอร์เจ็ด อืม อ่ะก็ประมาณนั้นแหละทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ล้อให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่ามันหมุนประมาณใดเนาะเออ อ่ะไปทุกคนไปเบิ่งกัน อ่ะทุกคนมาเราจะมาลองทุกคนเบิ่งเนาะก่อนอื่นต้อง เอาขาตั้งขึ้น เด้ มันจะขึ้นวัดโวลต์อยู่นี่เนาะ อันนี้เกียร์หนึ่งเด้อทุกคน นี่มาเบิ่งล้อ เกียร์หนึ่งนะ ล้อพี่ เกียร์หนึ่งเด้อนี่ ประมาณนี้ประมาณเจ็ดร้อยหอบเนาะเจ็ดร้อยไปหอบ ได้ยินบ่เสียงเบิ่งใจทุกคนฟัง นี่เนาะเกียร์สองมานี่เกียร์สองเด้อบัดนี้เด้อ เกียร์สามไปเลย เห็นว่ายางมันบุ้มเลยเนาะทุกคน สัง- สังเกต สังเกตเบิ่งยางเด้อทุกคน สังเกตยางบุ้ม บุ้มบ่ โอ้ ล้อมันสั่นๆนิดหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ เออ ไอ้บาทนึง อ๋อ มันมันมัน อ่า แน่เบรกกันทันใจ อ่า อ่า เห็นบ่ แรงกว่าทุกคน ได้เรื่องเนาะ โอ้ย ลืมเปิดตาถ่าย เอาไหมไหม นี่ นี่ อีกบาทนึง เออ อ่า สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เออ อ่ะ สำหรับการรีวิวเฮาก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เฮาก็มารีวิวเต็มให้ทุกคนเบิ่งแล้วเนาะ แต่บ่ได้ลองแล่นให้ทุกคนเบิ่งเด้อ ว่ามื้อหน้าเฮาจังสิลองแล่นให้ทุกคนเบิ่ง ว่ามันความไวประมาณเท่าใด แต่เฮาสิบอกประมาณว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นิดๆ ประมาณนั้นเนาะ สำหรับแบตเดิม แล่นลั่นเดียวเท่านั้น ได้สากแบต ได้สากใหม่ เพราะว่าแบตมันเปลืองเนาะ มันแค่ ยี่สิบ แอมป์หนึ่ง คันสิเว้าระยะทาง ยี่สิบ แอมป์นี่เนาะ ประมาณสิ ประมาณ ประมาณ เอ่อ ยี่สิบห้า ลักเนาะ คันขี่ธรรมดาประมาณ สี่สิบ ปลาย ห้าสิบ ประมาณ ได้ประมาณ ยี่สิบ ลัก ยี่สิบ กิโลเมตรเนาะ เพราะว่าเราได้ตั้งเข็มไมล์ศูนย์ๆเบิดแล้วเนาะ ตอนเป็นไฟฟ้านี่ เออ เราจังสิมารีวิวให้ทุกคนเบิ่งอีกเนาะ ผ่านไปประมาณครึ่งปีหรือว่าปีหนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งสองเดือนก็ว่ากันไปเนาะ ว่าอาการมันเป็นหยังแน่เนาะ สำหรับคนที่อยากเฮ็ดรถแบบนี้เนาะ ไผมีรถเก่ารถหยังอยากเฮ็ด ในสะหวันนะเขต หรือว่าแถวใดก็ตามเนาะ อยากเฮ็ดก็ติดต่อมาหาเราได้เนาะ ทาง Facebook อยู่ หน้าช่องนั่นแหละ หาเอา อืม ประมาณนั้น หรือว่าเบอร์ WhatsApp ก็มีเนาะ เฮารับเฮ็ดให้เนาะ จัดสภาพให้ อยากได้แบบใด หรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้าเดิมๆ อยากให้มันแห้ง เฮาก็สามารถเฮ็ดให้ได้เนาะ สำหรับคนที่ อยากเฮ็ดเนาะ แต่ว่าต้องกระเป๋าต้องตึงหน่อยจักหน่อยหนึ่งเด้อทุกคนเนาะ เพราะว่าเครื่องมันแพง มันอยากแพงหน่อยหนึ่งนะนะ เออ เฮาเฮ็ดเบิดนี่เนาะ มาจะมารวมราคาให้ฟังเนาะ ประมาณเท่าไหร่เนาะ ราคาประมาณ อ่า บอกเท่านี้ สองศูนย์ศูนย์นิดๆ หลักสองเนาะ แต่บ่ฮอด สองแสน ดอก หลักสอง แล้วก็บ่ฮอด สองพัน หลักสอง บอกเท่านั้นแหละ บ่บอกว่าบวกว่าลบ ประมาณสอง บวกบวกลบลบนั่นแหละ เออ ประมาณนั้น สำหรับงบประมาณสเต็ปประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ แต่เฮาสิเพิ่มเข้าไปอีกเนาะ ตอนในตัวหน้าเฮาอาจจะใส่แบตลิเธียม เรทความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถ้าเบิ่งกันรถคันนี้ ต่อไปสิได้บ่ แต่ก่อนอื่นต้องให้ทุกคนสนับสนุนเฮาก่อนเนาะ โดยการเบิ่งโฆษณาให้เฮาแน่ หรือว่าอยากให้ซุปเปอร์แตงมาเฮ็ดก็ได้ <laughs> หรือว่าให้มีแบตลิเธียมอยากฝากมาให้เฮาลองเบิ่งกะ ฝากมาได้เนาะทุกคนเนาะ เออ เดี๋ยวเฮาจะหับรีวิวให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ อ่ะ สุดท้ายนี้เฮาก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ คลิปเฮาเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ช่อง ALUN MT แล้วก็อย่าลืม เบิ่งโฆษณา แล้วก็อย่าลืมห้าน อ่า อี วี เนาะ วัยรุ่น อี วี ประมาณนั้น ไปเบิ่งได้ อยู่ห้านเพิ่นอยู่เวียงจันทน์เนาะ เออ เพิ่นขายอยู่ หลายอย่างอยู่ได้ในห้านเพิ่นเนาะ เออ ก็ไปติดตามเบิ่งเนาะ ทางช่อง TikTok เขาจะขึ้นให้ประมาณ สำนี้แหละประมาณนี้แหละพอละเอออ่ะสำหรับคลิปนี้เรากลับบ๊ายบายไป